สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้63วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมต้นเศรษฐีกอบทรัพย์ ซึ่งบางคนก็เรียกเศรษฐีขอดทรัพย์ หรือเศรษฐีขอดนะครับ ว่านชนิดนี้จำไม่ยากเลยครับเป็นใบ เรียวๆสีเขียวตรงปลายก็จะม้วนงอนะครับ จำดูครั้งเดียวก็จำได้แล้ว ว่านเศรษฐีกอบทรัพย์นี่เป็นว่านเสี่ยงทาย นิยมปลูกทั่วไปนะครับ มีความเป็นเมตตามหานิยมนำโชคลาภ ถ้าผู้ใด ปลูกไว้แล้วยิ่งขอดเยอะก็จะเป็นช่วงที่มีโชคลาภวาสนาเยอะนะครับช่วงนั้น เราจะมาขยายพันธุ์กันครับด้วยวิธีการแยกต้นนะครับ ตอนแรกก็ บีบกระถางรอบๆก่อนครับเพื่อให้ดึงออกง่าย หลังจากนั้นเราก็สามารถใช้มือ แยกออกเป็นทีละต้นได้เลยนะครับ เอาดินออกสักหน่อยจะได้ เวลาดึงออกรากจะได้ไม่ขาดเยอะนะครับ เห็นจุดที่ดึงได้แยกได้แล้วก็ดึงออกเลยไม่ต้องใช้กรรไกรไม่ต้องใช้ คัตเตอร์ใช้แรงมือเรานี่แหละ ครับก็จะดึงออกไม่ยาก เศรษฐีกอบทรัพย์นี่ก็จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกในร่มรำไรนะครับถึงจะงาม และก็รดน้ำทุกวันเลยนะวันละครั้ง การปลูกก็จะมีเทคนิคหน่อยนึง ก็คือเวลาเราปลูกอะเราอย่า ให้ต้นเขาจมลงไปลึกครับ ตอนแรกเขาแยกก่อนนะ ต้นเก่าก็ปลูกกลับไปในกระถางเดิมได้เลยเติมดินเข้าไปส่วนหนึ่งที่ ดินที่หลุดออกมาก็เราก็เติมไป วัสดุปลูกดินปลูกนี่ใช้ได้ทั่วๆไปเลยครับขอแค่ระบายน้ำได้ โดยผมใช้มิกประยุกต์กันระหว่าง ดินใบก้ามปูหมักนะและก็แกลบดำ กับเปลือกมะพร้าวสับอันนี้ก็เป็นสูตรไม่ตายตัวครับสะดวกอันไหนก็ใช้ได้หมดครับ ก็ให้น้ำไม่ขังก็เพียงพอแล้ว เราก็จะมาปลูกกันครับ ต้นที่ขยายไว้ เติมวัสดุปลูกลงไปก่อน แล้วก็เอาต้นที่เราแยกไว้มาปลูกเข้าไป เราจะค่อยๆกดนะครับ กดไปจน เขาแน่นครับเอาให้ต้นตั้งตรงให้ อยู่ทรงครับ ก็ค่อยๆกดนะครับอย่าไปทำแรงเกินไป จะได้ไม่ต้องช้ำ ว่านเศรษฐีกอบทรัพย์นี่ วันที่เป็นมงคลในการปลูกนี่จะเป็นวันจันทร์นะครับ ซึ่งทางโบราณเขาถือว่า ควรปลูกวันจันทร์ จะเป็นการนำโชคลาภเสริมกันยิ่งขึ้น ปลูกเสร็จก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าหน่อยหนึ่งครับง่ายๆถ้าใครมีปุ๋ยคอกก็ใช้ได้เลยครับ รดน้ำซะหน่อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักเศรษฐีกอบทรัพย์กันคร่าวๆแล้วก็ดูวิธีการขยายพันธุ์ที่เบื้องต้นง่ายมากๆครับ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายและก็มีความเป็นมงคลนะครับไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ